ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ร้านหมูปิ้งคุณเพ็ญนะครับสวัสดีครับพี่เพ็ญ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาดูหมูปิ้งนะครับ มาซื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเตาย่างหมูปิ้งนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ราคาขายเท่าไหร่
ไม้ละ5 บาทค่ะลูก ไม้ละ5 บาทกับข้าวเหนียวก็5 บาทข้าวเหนียวนุ่มมากเลยนะคะลองทานไหมคะ ลองทานไหม ทานข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนุ่มมากนะครับ
เป็นไงคะอืม
หมูปิ้งกลมกล่อมดีนะครับ
อืม
สำหรับใครที่อยากมานะครับ อยู่เส้นอ่างทองโพธิ์ทองนะครับ อยู่ช่วง โรงสีค่ายลูกเสือนะครับ วันนี้ผมอยากมาลองทำหมูปิ้งมาก
อ๋อได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะหนู ให้คุณแม่ คุณแม่
เนี่ยเวลานี้แกะอย่างนี้นะคะ ลงไหมคะ อืม นี่ลูกลองลูกป้าไปกิน อย่างนี้นะลูก
แล้วเราจะดูยังไงครับว่าหมูสุกแล้วหรือยังไม่สุกนะครับ
นี่ไงดูที่ลูกสวยมันสวยนะลูกเนี่ยเหลือง นะคะ ลองปิ้งดิคะมาทางนี้สิลูกนี่ปิ้งดิ อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้ใช้ได้ไหมคะดูสิ ใช้ได้ไหมคะ
ได้
ใช้ได้นะคะ
อืม
อันนี้ก็ใช้ได้ลูก
เนี่ยดูให้มันเหลืองๆลูก เนี่ยคอยกลับคอยกลับมันก็ได้
ลองปิ้งสิคะ
ถ้าทานร้อนๆนี่อร่อยใหญ่
เก่งมาก
โอ้โห
เป็นไงลูก
น่ากินมากเลยครับตอนนี้
น่ากินมากนะคะ
ไหนอะ
มันนี้จับ
ลองชิมดูได้เลยอะ
สีน่าชิม
ได้ได้
เทียบกับ อันนี้
อันไหน
นั่นละลูกนั่นแหละเก่งมาก
อ่า อันไหนถ้าดูสุกแล้วเนี่ย ทานได้เลยลองชิมดูได้เลยเนี่ย
เก่งจังเลย อันนี้
กินร้อนๆจะยิ่งอร่อยมากกว่าเดิม ขอข้าวเหนียวหน่อยได้ไหม ไป กินกับข้าวเหนียวครับ เป็นเมนูอาหารเช้าได้
กลับแล้วเหรอไปเหรอไปละ
อร่อยครับ อร่อยมาก ราคาถูกนะครับ ไม้ละ5 บาทข้าวเหนียวก็5 บาทกัน ข้าวเหนียวนุ่มด้วย
บีบข้างๆจะได้สวยนะคะอย่างนี้นะลูกนี่นะคะ แล้วก็วางอันลองดูสิคะ วางตรงนี้นะคะ จ้า ครับนั่นแหละ
แล้ววิธีดูว่าสุกหรือไม่สุกนี่ต้องดูยังไงครับ
นี่เลยค่ะ พลิกไปพลิกมาพลิกไปเรื่อยๆนะคะถ้าอยู่นานๆแล้วมันจะไหม้นะ พลิกกลับตรงนี้นะคะ ถ้าเหลืองแล้วก็ใช้ได้อะลูก
ผมก็ชอบนุ่มๆถ้านุ่มๆแล้วก็ไม่ต้อง
ค่ะ เก่งมากลูกอันนี้ใช้ได้ยังคะดูที่เหลืองเหลืองเหลืองไหมคะเหลืองแบบอันนี้ไหมคะ ได้ไหมคะ
อีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึงเก่งมาก นั่นแหละ
น่ากินมากเลยนะครับ ผมขอข้าวเหนียวสักนิดนึงนะครับ
นี่เอาจากนี่เลย
ข้าวเหนียวนุ่มนะครับกำลังพอดีนะครับ หมูรสชาติกลมกล่อมนะครับปิ้งก็กำลังดีเลยนะครับ อร่อยมาก ขอหมูสี่ไม้ค่ะ
ขายไงคะ
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
ไม่ อย่างนี้
ไม้ละ5 บาทครับ20 บาท ทุกคนครับผมย่างทีเดียวนะครับลูกค้าเข้าเลยครับ <laughs> เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ติดภารกิจนะครับที่ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับเส้นอ่างทองโพทองนะครับ ช่วงโรงสีค่ายลูกเสือนะครับก็สามารถแวะมาทานได้เลยนะครับไม้ละ5 บาทนะครับข้าวเหนียวก็5 บาทเท่ากันเลยนะครับเหมาะสำหรับเป็นเมนูอาหารเช้านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วนะครับฝากแนะนำร้านหน่อย
ค่ะก็เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ ตี 4:30ถึง 9:30นะคะเดินมาชิมนะคะ
ครับตอนนี้นะครับ ผมก็ชิมจนอิ่มแล้วนะครับ แล้วผมก็ขอกราบลาเป็นเพียงเท่านี้เลยนะครับ
ครับ บ๊ายบาย